โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่าง วันนี้ผมพามาดูนี่ มาดู ดีมนะครับคันนี้ลูกค้าแต่งไปแล้วแต่ผมมาเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับเสร็จแล้วก็จัดทรงนี่เป็นไงครับทรงเนี้ยวัยรุ่นชอบเลยกำลังเฟี้ยวครับกำลังเฟี้ยวกำลังเมืองเกลือพูดง่ายๆอ่ะเมืองเกลือสเลสโคยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
มึงคริสเลสโคยเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะ
วงล้อเอสตองนะครับเอสตองที่ร้านมีจำหน่ายนะครับตัวนี้คู่ละ 1,580 บาทเป็นทองอ่อนเจาะตานะครับนี่เอสตองล้อแถมเสื้อนะครับ ลูกค้าซื้อวงล้อเสร็จแล้วก็ ข้างในจะมีคูปองสติกเกอร์เอสตองแล้วก็เสื้อให้1ตัวนะครับผม นี่คู่ละ 1,580 ซื้อจากทางร้านนะครับโช้คหลังเป็น YSS 320 มิลนะครับแล้วก็ผม จัดเซ็ตชุดหน้าให้ลูกค้า เปลี่ยนปั๊มบนปั๊มล่างใหม่เสร็จแล้วก็รูตัวนี้คือลูกค้าเขาไปปาดไปแล้วนะเสร็จแล้วผมเก็บรายละเอียดให้โดยการตัดเกณฑ์แบบ เมืองเกลือเห็นไหมเมืองเกลือสุดยอดอ่ะ แบบเห็นไหม ตัดแกนอยู่ตัวนี้ตัดแกนหน้าอยู่2นิ้วนะครับ เป็นกระบอกยกแกนนะครับของเทียมนะ บอกให้เข้าใจก่อนว่ากระบอกยกแกนของเทียมคู่หนึ่ง580 บาทแล้วเราตัดแกนให้ลูกค้าเซ็ตนี่ส่งออกมาประมาณนี้เลยครับผม ส่งออกมาประมาณนี้เลยแบบ หน้านี่ล้อหน้าตรงๆนะหนึบๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม คือการไล่อ่ะจะเป็นสูตรทางร้านนะคือล้อหน้าต้องตรงแล้วก็การที่ว่าตรงแล้วปุ๊บกระบอกโช้คอาจจะไม่อ้าออกนะแล้วก็ต้องหนึบแบบนี้นะครับไม่งั้นไม่ได้ครับล้อหน้าจะฝืนแล้วก็เวลาตกหลุมมันจะกระด้างนะครับนี่ประมาณนี้เลยเฟี้ยวๆเมืองเกลือบอกไว้ก่อนว่าเมืองเกลือเลยอ่ะสุดยอดอ่ะทรงนี้ วัยรุ่นชอบอ่ะ เบรกหน้าแบบหนึบๆไปเลยครับผมนี่ทรงนี้ ขี่ใช้งานตามท้องถนนครับทั่วไปโอเคเลยครับถือว่าทรงสวยเลยนะครับผมล้อเอสตองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆน้องๆติดตามกุ้งแสงสว่างด้วยนะครับใน ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดหัวใจกดปักตะไคร่ให้ดาเด้อพี่น้องเอ้ยเมืองเกลือสเดสกล้วยพบกันคลิปต่อไปจ้ว
วันนี้เราจะพามาดูดรีมซุปเปอร์คัพนะคะ วันนี้ดรีมซุปเปอร์คัพมาทำการ เปลี่ยนล้อนะคะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนปั๊มล่างนะคะ แล้วก็สายเบรกปั๊มบน แกนโช้คด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นสภาพก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนอะไรที่แต่งไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็น อะไหล่ที่ลูกค้าจะเปลี่ยนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีดุมนะคะ มีดุมหลังนะคะ ดุมหน้าดุมหน้ากำลังจะสานซี่ลวด แล้วก็มีปั๊ม ล่างนะคะ เป็นปั๊มเรียบร้อย10ไอเดิมกลึงนะคะ แล้วก็ปั๊มบนเหมือนกันปั๊มบนเรียบร้อย10ไอนะคะ แล้วก็มีสายเบรก สายเบรกก็จะเป็นสายเบรกของ SC สยามนะคะ ส่วนล้อวันนี้ก็จะเป็นล้อนี่ค่ะ S ตองเจาะตานะคะ ล้อนี้แถมเสื้อด้วยนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้สวยๆเลย นี่ค่ะกระบอกดูแกนที่ลูกค้าจะเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ